โซล่าถ่ายรูป
แจวันนี้พี่ไม่ได้ไปถ่ายใช่ไหมไม่ได้ไปถ่าย
มีเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตเดี๋ยวมีเป็นคอนเสิร์ตใช่ แถวลำลูกกามั้งแต่พี่ไปเล่นพี่บอล
แล้วแต่ให้บู แจ๊สมาร้านทุกวันเลยครับ
แล้วแต่ว่าถ้าว่างก็มาพี่ถ้าไม่ว่างก็นี่ ก็วันนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิม มาร้าน มา
ลุยใบนั้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ ใบนั้นเหรอต้องถามแจงครับพี่มันเป็นใบนี้ผม custom มา
อ๋อเหรอ
ใช่มันเป็นหลุยแต่ว่ามันผม custom เป็นหน้าการ์ตูนผมครับ
โอเค
ใช่
เก๋ดี
โอ้โหขอบคุณครับ ก็ใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูนะไปดูช่องอื่นได้เหมือนเดิม ไม่มีอะไรวันนี้เฝ้าร้านเฉยๆนั่งเฝ้าร้าน ใครไม่อยากเสียเวลาก็ไม่ต้องดูนะเขาไปดูช่องอื่นเอา ไม่มีอะไรเหมือนเดิม มาร้าน ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรจริงวันนี้ ไม่มีอะไรวันนี้ไม่มีอะไร มาเฝ้าร้านเฉยๆไม่ขยับไปไหนแล้วก็นั่งอยู่นี่แหละไม่ต้องดูก็ได้ แต่ไม่ได้บังคับ สุดท้ายก็อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งรายการเฉยเลยนะครับ ไม่มีอะไร ดูท่าจะมีหลาย EP แล้วก็ง่ายแล้วกัน ไม่มีอะไร ลองได้นะ
จ้ะ
มากี่รอบแล้ว
หนูมาห้า
ห้าเหรอ
คนนั้นมาสอง
เหรอ แต่เพิ่งเจอพี่รอบนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้เหรอ
คราวที่แล้วพาพี่สาวมา
หลังๆพี่ไม่ค่อยได้เข้าร้านมาจากไหนนะ
หนูมาจากปิ่นเกล้าค่ะ
อ๋อใกล้ๆอ๋อทางนู้นฝั่ง
เซ็นทรัลปิ่น ทำไมไม่ได้เข้าร้านแล้วล่ะ
ก็เข้าถ้าพี่มีงานนะพี่แต่ถ้ามันไม่มีงานก็เข้าอย่างเงี้ยแหละ
งานเยอะ แต่ตัวจริงพี่ดูดีกว่านี้
จริงเหรอ
ใช่
เหรอ
ตัวจริงดูขาวกว่า
เหรอ
ในนั้น
พี่ก็เพิ่งมาขาวพักหลังนี่แหละ
ในนั้น
ไม่มันไม่ค่อยได้โดนแดดเหมือนเมื่อก่อนไงก่อนมันถ่ายหนังถ่ายอะไรมันโดนออกข้างนอกบ่อยเดี๋ยวนี้ก็อยู่ในสตูไง
อืม
มันก็เลยไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
หล่อขึ้นเยอะ
ได้เมียขัดสีชวีวัน
งั้นหนูมาพี่จอยบอกไม่มีมนุษย์เขาซื้อไป6,000 กว่าบาท
เหรอ
เขาโอนเงินมาแล้วก็หนู
เหรอ จะหมดพอดีนะจริงๆอันนี้มัน หมดเร็วมากปัญหาเสื้อวินเทจอะแล้วมันรวมกันเป็นเสื้อเปล่าอะ พี่รวมมานานมากเลยนะรวมแล้วพี่ถึงจะทำทีเดียวเนี่ย
อืม
มันต้องไปหากระสอบมา หาแล้วเป็นเสื้อพื้นไงเพราะ
อ๋อคือพี่ไปหาอ๋อไปหาแบบนั้นมาแล้วก็มาเอามาทำอันนี้เองเหรอ
feeling ผ้ามันได้กว่าไง ใช่มันทำสกรีนตอนหลัง
เพราะว่าทำไมมันจับแล้วมันไม่ใช่ผ้าแบบ
ใช่มันกดผ้ามันจะไม่เหมือนกันเลยแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเลย
อืม
นี่แว่นพี่แจ๊สได้หมดเลยนะ
ของพี่ของพี่แจงอะทั้งนั้นเลยพี่ไม่มีแบบซื้อของ อะไรมาเติมเลยนะ
นี่พี่ถ่ายเสร็จยัง
ฮะ
ถ่ายเสร็จยัง
ไม่พี่ตั้งกล้องทิ้งไว้เฉยมันไม่มีอะไรมาถ่ายรู้ป่ะ
ถ่าย
ทางนี้ก็ได้นั่งนี้นะ
มันถ้าหนูมาแล้วมาคนเดียวอ่ะเขาซื้อทุกรอบเขาจะโอนเงินเพราะเขาชอบพี่
เหรอ
เออเขาชอบพี่มากเขาหนูรู้จักก็มาดิครับก็เพราะเขา
ตอนนั้น ไม่
เหรอมาถ่ายรูปมา
หน้าเขาทักแค่
บอกกล้องเลยไม่ต้องดูไม่มีอะไรบอกเลย
มึงดูนะครับไม่มีอะไร
นั่นแหละ
จริงแล้วไม่มีอะไรนะหรือว่าแจ๊สไม่มีอะไร
โอเค thank you
เจ๊จ้า
ขอบคุณครับ
โอเค thank you น้องนะเดินทางปลอดภัยขอบคุณมากว่างแวะมา
ขอให้พี่เฮงๆนะคะ
จ้าว่างแวะมา
ถ่ายรูปแบบว่า
ได้มา
ไม่นั่งผมไม่นั่งงั้นถ่ายพี่ผมไม่นั่งงั้น
ได้ ฮะ ตรงนี้ทำไม
เราจะนั่ง
มึงก็อะไรสบายๆก็ไม่ทำกันนะ
เอาต้องอย่างนั้นดิ
หนึ่งสองสาม เออมึงมันชอบทำอะไรยากๆอ่ะ
มันไปซ้าย
thank you น้องๆนะขอบใจมาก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 มาลงมา
เฮ้ยขอบครับขอบครับขอบครับพี่
ให้ลูกถ่ายหน่อย
มาตรงนี้นะครับมา
ใครจะถ่ายเนี่ย
แล้วกลับเมื่อไหร่ครับเนี่ย
พรุ่งนี้ครับ
โอ้เหรอครับ โอเค ขอบคุณมากครับเอามา ดีนะมามันจะหมดพอดีเลยอ่ะ ขายดีจัดเลย
มาลูกพ่อถือให้ไหมพ่อถือให้
เอามา
โจ้ถือ
มา โอเค thank you นะขอบคุณครับ
ครับคุณพ่อบ้าง
โอ้ได้เลยครับตรงนี้นะฮะ
แม่ไปนั่งทางโน้นไม่นั่งแล้วพ่อนั่งข้างล่าง
พี่แจ๊ด
โอ้ได้ครับโอ้ไม่เป็นไรครับพี่เกรงใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องเกรง
นี่ตรงนี้ผมนั่งนี่นี่เลย พอดีได้ครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับเช่นกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เพราะวันนั้นสนุกมากเลยที่ปีใหม่เมืองพี่แจ๊สแก้เสื้อ
อ๋อ
เห็นหมดเลยอ่ะ
อ๋อ คนเยอะได้ฟิล
สนุกมากอันนี้ชอบมากพอดีได้โซน
อ๋อ
VIP พอดีไงครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอามานั่งนี่อะไรมา โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเอามา
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะว่างไว้มาครับผมครับ
ชอบดูพี่ศีลมากเลยค่ะ
อ๋อเหรออ๋อดูจางคงเหรอโอ้ thank you thank you ดูช่องอื่นก็ได้เชื่อผมมันไม่มีอะไรจริง ไม่มีอะไรจริงๆนะนี่ก็นั่งเฉยๆเนี่ย แค่อยู่ร้านนั่งเฝ้าร้านนั่นเอง ไม่รู้ว่าอยากดูก็ดูไป สวัสดีจ้า
ถ่ายรูปหน่อย
ได้ไปดิ
นั่งได้ไหมตรงเนี้ย
นั่งสิเอามันนั่งเก้าอี้นะ ไม่ใช่เตาถ่านหนูนั่งไม่ได้
สอง โอเค
thank you นะของมากน้อง thank you เดินเล่นก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรมาก็ยังดีอะ thank you อยากทำอย่างนี้ตลอดเลยคอนเทนต์อย่างนี้สบายที่เบกนะ ลองได้นะ
ครับผมไม่เป็นไรครับตัวเหม็น
ฮะ
เพิ่งรอมา
ไม่เป็นไรกางเกงพี่ก็เหม็น ใส่ทับก็ได้ได้เลยลองได้เลยน้อง ฮะเอามาบอลเอาM100พี่ขวดดิ ได้
ต้องลงคาถาวะเนี่ย
ฮะ
อาจารย์
คาถา
เพราะ EP ล่าสุดพี่เป็นอาจารย์ไหมอ่ะ
อ๋อจางคงเหรอ
ใช่ EP ล่าสุดเป็นอาจารย์ไม่ใช่เหรอ
เออ มา thank you
นี่
ตรงนี้ด้วยเลยนี่กลางเลย
ไปไหน จัดให้ โอเค thank you thank you นะ
ครับผม
อ่ะโอกาสพี่
เจอครับโบ
จ้าเจอกันน้องโชคดี M100 ก็ไม่ได้ไปสนับสนุนอะไรไอ EP นี้นะ แต่กินนี่ก็กินเฉยไม่มีอะไร เลื่อนผ่านได้เลยไม่ต้องดูก็ได้ แต่อยากดูก็ดูแล้วแต่ไม่มีอะไร ลองได้นะ
ครับผมหาเสื้อวงไหนเสื้อ
อ๋อดูเลยน้อง ฝั่งนี้ก็มี อ๋อปะหรือฝั่งนี้ไปแล้วนี่ใช่ไหม
ยังครับ
ชอบวงอะไรปกติหรือว่าแล้วแต่
อยากได้
อะไร
NWA มากตอนนี้
ฮะ
อยากได้ NWA
อ๋อ NWA เหมือนพี่มีนะแต่ขายไปแล้วแขนยาว แต่ลงรื้อๆดูน่าจะมี
ทักมานะ
เรียนไหนอ่ะ
อืม RAS ครับนานาชาติรามคำแหง
โอ้ กลับบ้านไกลเลยเนี่ย
ลองใส่ได้นะคะน้อง
ปวดเยี่ยวไปเยี่ยว แต่จะดูก็ได้นะไม่มีอะไร ไม่มีกูอยู่ด้วย ไปเยี่ยวกลับมายัง ดูอย่างไม่มีอะไรบอกแล้วไง หงหง หงหงเอาเติมน้ำเปล่าพี่หน่อยดิ เติมน้ำเปล่าพี่หน่อย สวัสดีครับเชิญครับ สวัสดีครับผม ลองได้นะไม่ซื้อไม่เป็นไร ลองได้เลยครับ ไม่เติมไปเฉยแล้วก็ไว้ตรง เติมแล้วก็ไว้ที่เดิมแหละ แค่เติมไปเฉย ลองได้น้องห้องลองอยู่ตรงนั้นนะลองได้เลย ไม่ซื้อไม่เป็นไรลองก่อน บอล เสื้อมึงอย่าให้มัน เสื้อมึงอย่าให้สีมันทับกันนะแต่ว่าถ้าโลโก้ feel ประมาณนั้นว่าก็รอดก็เท่ดิ
อย่าให้มันทับกันหมายถึงว่า
สีของเสื้อ
เสื้อกับแบบ
กลัวไม่รู้ว่าสีเสื้อมันมีสีอะไรบ้าง
มีหลายสีส่วนมากจะเป็น ขาวสุดจะเป็นเทา
เผื่อแบบถ้ามึงทำแบบนี้จบได้เดี๋ยวก็ อาจจะทำถ้าได้ผ้าบางมาอีกก็เดี๋ยวก็จะทำ เพราะนั้นจะหมดแล้วน้องอันนี้พี่เอาเสื้อพวกเสื้อเปล่าวินเทจอะ เสื้อเปล่าวินเทจมาทำไอ้พวกราวเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็น custom หมดเลยอันนั้นก็จะเป็นงานใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอาเสื้อเก่ามาทำใช่ไหม
พี่เอาเสื้อเก่ามาทำเสื้อเปล่าที่เป็นเสื้อเปล่ามาทำอะ ใช่ มันก็ได้ สองแบบบางทีมันก็เป็นแบบฟอกใหม่อะไรเงี้ยแต่พี่ว่า feeling ผ้าเก่าไงมันก็มันกว่าอยู่แล้ว ลองได้ลองได้น้องไม่ซื้อไม่เป็นไร ไม่ต้องดูนะไม่มีอะไรเนี่ยคุยสาระมากเลย ไม่มีอะไรจริง ทังโก้อันนี้ไทบอลใช่พวกนี้มันเป็น feel สเก็ต เอ้ยมันเหมือนสเก็ตเก่าอะเกงยุคพี่วัยรุ่นเลยแต่เนี่ยพี่เพิ่งไปหามาของพี่ทั้งหมดเลยนะกางเกงส่วนใหญ่อะ พี่ไม่ได้เอามาเติมเลยพี่จะเอาของพี่อะมา
ทั้งร้านเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
นอกจากมีราวที่ขายต้องเอามาเพิ่มเรื่อยๆแต่ว่า แต่เนี้ยของมันก็หมดไปเยอะนะพี่ต้องมาเติมของพี่หมดเลย
ผมไม่คิดว่าของพี่เยอะขนาดเนี้ย
เยอะพี่บ้าซื้อนะพี่จะซื้อแบบ เต็มลำเลยอะ
ผมตามพี่อยู่
เหรอขอบคุณมากลองได้ลองได้เลย
ผมให้
ลองได้ ลองเลย ลองได้ ไม่มีอะไรนะ ยังยืนยันคำเดิม อ๋อแต่เสื้อมันไปแล้วเสื้อไทยบ้องมันไปแล้ว
อ๋อมีเสื้อเซ็ตมานะครับ
เออมีเซนส์มันพี่ ที่พี่ใส่ลงไอจีพี่ใส่กางเกงตัวนี้แหละ แต่ส่วนใหญ่พี่ใส่รอบเดียวแล้วพี่ก็ ขายแล้วเออขี้เบื่ออันนี้มาจากไหนกันเนี่ยหรือว่ามาเดินสยามเล่นอยู่แล้ว
มาจากจุฬาครับวันนี้มันมีงาน
อ๋อรับปริญญาใช่ไหมอ๋อมีรับปริญญาถึงว่าช่วงร้านพี่เงียบจังแต่พอไม่รับปริญญาร้านพี่ก็เงียบอย่างนี้แหละ ใครบอกเป็นดาราทำอะไรก็แบบเจริญรุ่งเรืองกูไม่เชื่อเลยนะ ร้านกูตั้งแต่เที่ยงเนี่ยมีคนไม่ถึง20คน
ปกติพี่นะพี่อยู่ร้านตลอดครับว่า
ไม่ถ้าหยุดถ้าไม่มีงานนะพี่ก็จะมาร้าน
แวะมา
ผมพูดเล่นๆตรงนี้ผมสยามซอย3ชั้น2
ผมว่า
ไม่ร้านพี่มันต้องคนรู้จริงๆตั้งใจจะมาถึงเดินหาจริงๆนะเพราะแม่งยากมากอยู่ชั้นบนเนี่ยมันไม่ค่อยมีขาจรอ่ะส่วนใหญ่มาคือตั้งใจมา
ครับพี่
ได้เจอนะโชคดีโชคดี
สวัสดีครับ แวะมาบ่อยๆครับ
ได้เลยน้อง
ได้ครับได้ครับ
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
มานั่งนี่
ได้ครับได้
มา
โอ้ตัวสั่นเลยผมตัวสั่นเลยพี่
โอ้ จัดซีดเป็นบุหรี่เลย
นะ ขอบคุณมากพี่
นะ ได้น้องมา
แฟนคลับรายการครับ
เอามา
ยกเครื่องแฟมิลี่
เลยครับอ่ะ เอาละ
ผมโคตรชอบเลย
เราชอบมาดู
ดูทุกวันครับกินข้าว
เอาละ โอเคน้องว่างไว้มานะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ได้ครับ
thank you thank you
ครับขอบคุณมาก ครับ
thank you thank you เจอกันเจอกัน
ครับ
โชคดีโชคดีนะขอบคุณมากน้อง เนี่ยก็ดูกันนะ ไม่มีอะไร แค่นี้แหละ เดี๋ยวจริงเดี๋ยวลูกค้ามีอีกแหละแต่ว่า ถ่ายแค่นี้พอละ ไม่มีอะไร
คิดถึงผมไหม
ไม่มีอะไร เสือกจริงๆเห็นกล้องเลยพร้อมจัดแสดง